โอ้โห โคเซ่อ้าอ้าโอ้ย โอ้โห ยับยับว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นมาสองตานี่ ยังไม่เฉิดฉายเลยนะ อีกตาหนึ่งลืมอัด ยังไม่เฉิดฉายเลย มันต้องเอาหน่อย เออ เจอกับคุณแคป แคป เจออ๋อ แคป แคป เฮ้ย พยายามนะ พยายามนะ โอ้โห โอ้ ฟู ยู ที โอ ที เอส กับ ที วาย โอ้โห แต่วันนี้ สันติ โอเค กินมัน และ โอ้โห นาซาเซฟ นาซาเซฟ ไหวอยู่ นาซา นาซายังไหวอยู่ ใจตอนแรกที่มันคิดว่ามันไม่ไหว แต่มันยังดีกว่าแอนเดอร์สันอีก เอาจังหวะนี้ เอาจังหวะนี้ โอเค ทำทาง เอา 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 หลุด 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 อุ้ย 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 โชว์ฟอร์มไปก่อน เออ ยังไม่ต้องถึง เบนเซม่า ไม่ต้องถึงกินมัน ให้วิชโชว์ฟอร์มไปก่อน พอวิชโชว์ฟอร์มไปใช่ปะ ฝั่งมันก็อาจจะยิงกลับมาประมาณสัก เอ่อ หนึ่งศูนย์น่ะ อาจจะเป็นเลวานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอ่ะจะให้เบนเซม่าไปยิงอีกหนึ่ง ก็ ก็กลายเป็นสองหนึ่ง แล้วก็กิดมันไปอีกหนึ่ง ก็กลายเป็น สามหนึ่ง เนี่ย อย่างแจ่ม บอกเลยแผนนี้ เอ้า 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 หวน โอเค เอ้า เฮ้ย เหลือไง โอเค แบร์นาโดวิ่งยาว วิ่งยาวๆ และจ่ายกลับ จ่ายกลับ โอ้โห กินมัน โอ้โห เปิดเรียงพื้น มึงจะเปิดทำมะเขืออะไร โอ้ย ทำไม จี เอ็ม ต้องแย่ โอ้เหมือนเข้ากรอบแล้วมันเป็นไรเกมนี่มันชอบให้บังคับจ่ายบังคับจ่ายจะเหลือเกินเหมือน โอ้ยงั้นมึงมาเล่นเองไหม จี เอ็ม กูถามจริง เออ เล่นเองดีกว่า หรือเปล่า ก็ไม่รู้ มาจังหวะนี้ โอเค แล้ววิทวิ่งยาวจังหวะนี้ รอเปิดหกตรงเบนเซม่า เปิดหก และเบนเซม่า โอ้โหสามประสานเฉิดฉายแต่ว่ามันเฉิดฉายแค่ <laughs> เฉิดฉายแค่คนเดียวคือเบนเซม่า โอ้ อ๋อแล้วเอาจริงคือคือสี่หนึ่งคือผมจากการคิดคำนวณของผมเนี่ยก็คือซาลิบา มันจะออกอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะได้ลูกเปิดโหม่งแล้วก็ซาลิบาก็จะโหม่งเข้าประตูกลายเป็นสี่หนึ่ง วิทโดนเป็นออกกลายเป็นโซกราเตส ใบ ชนโอเค แคมเบล ตาเล่ โซกราเตส หูยการส่งให้กินมันไง คือเบนเซม่ายิงแล้วเดี๋ยวให้กินมันเฉิดฉายบ้าง แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน จังหวะนี้ ไอเวนอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยมันเป็นไปตามแผนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว มันเป็นไปตามแผนไหมทุกคน ผมเรียงถูกไหม คือ นั่นก็คือแบบว่าโคเซ่ยิงไปก่อน แล้วเบเซม่ายิง แล้วเลวานยิง หลังจากนั้นน่าจะต้องเป็นกิดมันยิงแล้วเออ ดูดิมันจะได้เปล่า โอเค อ่าหาช่อง โอ้โหย โอ้โห โอ้ยติดตรงฮาคิมี่ว่ะ ไปต่อไม่ได้เลยไอ้นะ สามมาสามผมเฉิดฉายนะเฉิดฉายก็แค่คนเดียว เออสองหนึ่งเอ้ยแต่ว่าผมเดาถูกนะว่าเบนเซม่ายิงแล้วเลวานยิงอ่ะ เออ ผมเดาถูกนะผมไม่ผิดนะ โอเคไหมทั้งมวลผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสรุปตรงนี้เลยนะ ซาลิบาเนี่ยคือกองหลังผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูดูว่าค่าพลัง นะการมงร้อยสามเก้าการรับรู้ร้อยเจ็ดสอง ความแข็งแกร่งร้อยหกหก แล้วก็การประกบร้อยเจ็ดสี่ นะ ความสูงร้อยเก้าสอง น้ำหนักแปดสิบห้าผมให้เก้าเต็มสิบ นะสำหรับอ่ะรวมทุกตัวที่ผมเคยลองที่ผมเคยใช้ แล้วตัวที่สองก็คืออองตัวกิสมันนะผมจะไล่หลังมาหน้านะ ก็ มีเรื่องความสูงคือ การเร่งความเร็วร้อยสี่หก นะ ยิงลูกไกลร้อยเจ็ดสิบทำประตูร้อยห้าสี่พังยิงร้อยหกสิบ นะ แล้วก็ ความสูง โดยชนง่ายหน่อย นะ แต่เรื่องการหม่งมันก็ไม่ได้แย่ ร้อยยี่สิบสอง ดูเรื่องพลังก่อน การทำประตู ร้อยเจ็ดสิบสอง การเล่นความเร็ว ร้อยสามสิบสอง แล้วก็พลังยิง ร้อยหกสิบเก้า ความสูง ร้อยแปดสิบห้า เซมา น้ำหนัก แปดสิบเอ็ด ผมให้คะแนนตัวนี้ แปด แปดเต็มสิบ คือสามประสามตัวเนี้ย มันไม่ได้แย่เลยนะคุณ มันไม่ได้แย่ แต่ว่ามันได้เพราะดวง เอ้ย ไม่ใช่ดิ สองตัวนี้ได้เพราะดวง อันนี้ก็ซื้อ นะ ซื้อพาร์ท ไปเติมพาร์ท ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไป หนึ่งพัน sub นะทุกคน